สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง Gun And Bullet in Thai นะครับสำหรับ EP นี้เราก็มาอยู่กันที่สนาม 333 นะครับ วันนี้เราก็จะมายิงทดสอบนะฮะแผ่นเกราะของ น้องๆนะฮะเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะเพื่อความมั่นใจในการปฏิบัติหน้าที่นะได้ขอ ความร่วมมือมาทาง ชมรมของเรานะฮะตัวนี้ก็จะเป็น แผ่นเหล็กนะฮะแผ่นเหล็กที่พี่น้องตำรวจใช้กันอยู่ทั่วไปนะฮะตัวนี้ก็จะเป็น รุ่นใหม่นะฮะจะบางกว่าเดิมแล้วก็เบากว่านะฮะเดี๋ยวเราจะมาลองยิงทดสอบกันดูนะฮะ แล้วก็จะมีตัวนี้เลย วันนี้ก็ เบามากนะฮะไม่ถึงครึ่งกิโลน่าจะประมาณ 3-4 ขีดเองนะฮะ เป็นแผ่น ข้างในน่าจะเป็นเหมือน โพลีไหม ตัวนี้
อะไรนะพี่ NIJ นะ
แผ่นตัวนี้ ฮะ
NIJ ป่ะ
เดี๋ยวลองยิงดูไม่รู้แหละแผ่นอะไร <laughs> เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้ โอเคเพื่อนๆสำหรับปืนที่จะใช้ในการยิงทดสอบนะฮะก็จะมีอยู่ด้วยกัน3ขนาดกระสุนนะฮะในกระสุนปืนพกนะฮะก็จะมีตัวนี้ก็จะเป็น Glock 34นะฮะเพื่อนๆนี้ปืนเคลียร์เรียบร้อยเนาะ อันนี้ก็จะเป็น Glock 34นะครับแล้วก็ Glock 34ก็จะใช้กระสุนขนาด9 มม.เนาะโอเค นะครับแล้วก็จะมี ตัวนี้จะเป็น Glock 23นะฮะเพื่อนๆ Glock 23ใช้กระสุนขนาด.40นะฮะ.40 Smith and Wesson นะฮะเพื่อนๆตัวนี้นะฮะ น่าจะเป็น40 Major เนาะตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ Glock 41เพื่อนๆนะฮะ Glock 41นะฮะขนาดกระสุน11 มม.นะฮะหรือ .45 ACP นั่นเองนะฮะตัวนี้ นะครับ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็น ในส่วนของ shotgun เพื่อนๆก็เป็นกระสุนเบอร์ OOBuck นะฮะ OOBuck นะฮะหรือกระสุนลูก9เพื่อนเรียกกันนะฮะ9เม็ดนะฮะ9เม็ดก็จะยิงจาก ตัวนี้นะฮะเรมิงตัน870นะฮะสี เซราโคสสนิมของผมนี่นะฮะตัวนี้ <laughs> ทำยากมากฮะเพื่อนๆโอเค แล้วก็จะยิงจากตัวนี้อีกสักนัดหนึ่งเนาะคอมมานโด นะครับคอมมานโด ตัว 8.6 นิ้วนะฮะ โอเค เดี๋ยว เราไปจัดเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวจะยิงทดสอบให้เพื่อนๆชมกันนะครับโอเคครับเพื่อนๆอันนี้เราก็เตรียม แผ่นเหล็กเนาะแผ่นเกาะที่พี่ๆน้องๆตำรวจใช้กันนะฮะ เราจะมายิงทดสอบกันนะฮะตัวนี้ เตรียมเรียบร้อยแล้วโอเค เราจะยิงที่ระยะประมาณ7หลานะฮะ7หลานะครับเริ่มจาก9 มม.ก่อนนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ไล่มา40แล้วก็.45เนาะโอเค เดี๋ยวไปลองยิงดูนะฮะเพื่อนๆ โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรา ยิงด้วยก๊อก34ก่อนเนาะกระสุน9 มม.เพื่อน โอเคหูตานะครับพร้อมครับ โอเคครับโหลด
จุก อย่างนี้จุกถึงขั้นช้ำใน ใช้คำว่าหาเจอ
ไม่ทะลุนะครับปืนเคลียร์ครับเพื่อนๆเพื่อนอันนี้ก็เป็นก๊อก23เนาะขนาดกระสุน40นะฮะ.40 Smith and Wesson นะครับ โอเคครับพร้อม
อะไรไปนู่นเลย
อยู่นะฮะอยู่นะฮะโอเคปืนเคลียร์ครับ เพื่อนเดี๋ยวมาต่อกันด้วย Glock 41นะฮะ.45 ACP นะเพื่อนเนาะโอเคครับขออนุญาตโหลด พร้อมครับ โอเคกลางแผ่นกับด้านข้างนะฮะ
แบนเป็นเหรียญเลย
อยู่นะฮะไม่ทะลุ นี่นะฮะไม่เข้าเนาะ นี่เป็นเศษกระสุนของ45เนาะ นี่นะฮะประมาณนี้45 40นะฮะแล้วก็9 มม.นะฮะอยู่หมดนะครับ ระยะยุบตัวก็ใช้ได้เลยนะฮะถือว่าใช้ได้เลยแผ่นตัวนี้เบาด้วยนะฮะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูกัน
จุกอะ
ถ้าเรามีแผ่นรองอีกชั้นหนึ่งก็น่าจะเอาอยู่เนี่ยเพื่อนๆดูด้านหลัง
แต่ยิง9ไม่เป็นไรนะ 9 ไม่เป็นไรแต่4
นะครับ
5
โอเคครับเพื่อนๆตะกี้ก็ยิงทดสอบไปเรียบร้อยเนาะ3ขนาดกระสุนนะครับ9 มม.นะครับอยู่ตรงนี้เลยนะครับ นี่นะฮะนัดที่1นะฮะ แล้วก็นัดที่2นะฮะ.40นะฮะเพื่อน.40 สมิธนะฮะนี่เลยนะฮะ นี่นะฮะ2นัดนัดนี้ น่ากลัวมากนะฮะเพราะว่ามันฉลับไปด้านข้างนะเพื่อนๆเพราะว่าผมลองยิงขอบดูเนาะว่ามันจะฉลับยังไงแผ่นเหล็กนะ อันนี้ก็คือมันฉลับออกไปด้านข้างนี้นะฮะน่ากลัวมากนะฮะ คือถ้าเพื่อนๆใส่นะฮะเพื่อนๆตำรวจใส่นะฮะเพื่อนๆเจ้าหน้าที่นะฮะ ควรจะมีแผ่นซับหน้านะฮะ1แผ่นนะฮะกันมันเล็กคูเช่ออกไปนะฮะโดนเพื่อนของเราเองนะฮะ อีกอันนี้ก็จะเป็น.45 ACP นะฮะตัวนี้นะฮะ2นัดนะครับ.45นะครับแต่ถ้ายิงโดนยิงมุมตรงอย่างเงี้ยมันไม่เป็นไรเพื่อนๆมันนี่ฮะกระสุนมันจะบี้แบนอย่างนี้เลยนะ นี่แรงปะทะของมันนะครับ ศูนย์ FMJ หมดเลยนะฮะทั้ง 9.40 แล้วก็.45 นะฮะ ตัวนี้ 9 มม.นะฮะแตก แต่อันนี้ 45 นี่เพื่อนๆอันนี้ 45 นะครับ 45 นะครับแตกอย่างนี้นะฮะอันนี้ 40 นี่ให้ดูเลยนะครับนี่นะฮะรอยกระสุนนะฮะ ตัวนี้ 9 มม.นะเพื่อนๆนี่ 9 40 นะครับ 45 นะครับนี่แรงปะทะของมันนะฮะมันแตกลักษณะอย่างนี้นะครับ ทีนี้จะให้เพื่อนๆดูระยะยุบตัวด้านหลังเนาะ เพื่อนๆพี่ๆเจ้าหน้าที่นะครับที่มี แผ่นเกาะลักษณะนี้นะฮะ นี่นะฮะอยากจะให้ดูนะฮะตัวนี้นะฮะระยะยุบตัวของมันนะครับ อาจจะไม่ตายนะเพื่อนแต่ว่าผมมองว่า อาจจะจุกได้นะฮะหรือถ้าเป็นโดนแนวซี่โครงอาจทำให้ซี่โครงหักได้นะฮะนี่นะฮะระยะยุบ นะฮะถ้าเพื่อนใส่ควรจะมีแผ่นซับ หลังนะฮะเป็นแผ่นลักษณะอย่างนี้ก็ได้นะฮะไปตัดมานะฮะ ไปตัดมาซับไว้หน่อยก็ช่วยได้
แผ่นรองโล่คอฝอ
<laughs> เป็นรองโลกคอฟอ <laughs> อันนี้เอามาจากไหนฮะร้านรองเท้า <laughs> เก็บได้นะฮะเก็บได้ โอเคเดี๋ยว เราจะไปลองทดสอบด้วยตัวนี้นะฮะ shotgun นะฮะ ลองด้วย กระสุน 9 เม็ดนะฮะของ เกรด12เนาะ shotgun ดูว่าจะเป็นยังไงบ้างนะเพื่อนโอเคเดี๋ยวไปลองยิงทดสอบกันครับโอเคเพื่อนๆต่อไปก็จะยิงด้วย shotgun เนาะ ลูกซองนั่นเองนะ โอเคนะครับ ไม่มี SO อ่ะ <laughs> เดี๋ยวนะ โหลดเลย โอเคครับ พร้อมครับหูตา ขออนุญาตนั่งยิงนะมันอยู่ต่ำเพื่อนๆ โอเคครับ โอเคครับปืนเคลียร์ ระยะประมาณ7หลานะเพื่อนๆไปดูกัน โอเคครับปืนปลอดภัย
แม่เข้าได้แล้ว
เดี๋ยวอุตส่าห์หล่นอีก อยู่ นี่นะฮะเศษ กระสุนลูกซองนะฮะเพื่อนๆโดนเข้าไปก็กระเด็นสะท้อนกลับมา แต่น่าจะจุกอยู่นะ อยู่ครับแผ่นนี้
สบาย
สบายครับ ไม่ตายครับแต่นอนโรงพยาบาลแน่นอน
กระเด็น
<laughs> โอเค
เอาอกพักเหมือนฟุตบอลน่ะ
<laughs>
ยิงมาอกพักเลย
อกพักเลยฮะ เป็นไปได้ก็ นอนอยู่บ้านนะไม่ต้องเข้า <laughs> โอเคครับเพื่อนๆสำหรับ
ก็หาย เพราะมันกระเด็นออก
การยิงทดสอบแผ่นเกราะเนาะอันนี้เนาะ
ก็เลยเอาอันนี้มา
แผ่นเหล็กนะฮะก็
แค่ทำอะไร
เรียบร้อยนะฮะทั้ง9 มม.นะฮะแล้วก็.40แล้วก็.45นะฮะไม่ทะลุนะเพื่อนๆเหนียวอยู่นะฮะแต่ระยะยุบมันก็ พอสมควรนะฮะถ้าเพื่อนๆพี่ๆเจ้าหน้าที่ใช้ก็ควรจะมีแผ่นซับหน่อยนะฮะแผ่นซับที่หนานิดนึงนะฮะเอาน้ำหนักเบาๆนะฮะก็ซับ ตัวนี้หน่อยนะฮะระยะยุบค่อนข้างเยอะนะฮะ ก็ อุ่นใจได้นะฮะ อุ่นใจได้นะครับ สำหรับ EP นี้ก็ลาเพื่อนๆไปก่อนเลยนะฮะขอบคุณน้องด้าด้วยนะฮะสำหรับแผ่นเอามาให้เรายิงทดสอบให้เพื่อนๆ เจ้าหน้าที่ได้ทราบกันนะฮะว่าเอาอยู่หรือเปล่าฮะปรากฏว่าเอาอยู่นะโอเคลาไปก่อนเลยครับสวัสดีครับบ๊ายบาย